10 เทคนิคการจัดการความโกรธแบบง่ายๆ สวัสดีและขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอเรื่อง 10 เทคนิคการจัดการความโกรธอย่างง่าย ความโกรธเป็นอารมณ์ตามธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจอ แต่อาจกลายเป็นปัญหาได้เมื่อรุนแรง ยาวนาน หรือแสดงออกมาในทางที่เป็นอันตราย ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเทคนิค 10 ข้อที่คุณสามารถใช้เพื่อจัดการกับความโกรธและปรับปรุงความเป็นอยู่โดยรวมของคุณ 1. ระบุต้นตอ หนึ่งในขั้นตอนแรกในการจัดการกับความโกรธคือการระบุสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดความโกรธ ซึ่งอาจเป็นบุคคล สถานการณ์ หรือแม้แต่ช่วงเวลาหนึ่งของวัน เมื่อคุณรู้แล้วว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นความโกรธของคุณ คุณก็จะสามารถดำเนินการเพื่อหลีกเลี่ยง หรือจัดการกับตัวกระตุ้นเหล่านั้นได้ 2. ฝึกหายใจเข้าลึกๆ เมื่อคุณรู้สึกโกรธ ร่างกายของคุณจะเข้าสู่โหมด สู้หรือหนี ซึ่งทำให้ยากที่จะคิดอย่างชัดเจน วิธีหนึ่งในการป้องกันสิ่งนี้คือ การฝึกหายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆทางจมูก กลั้นไว้สักครู่หนึ่ง แล้วปล่อยออกมาทางปากช้าๆ ทำซ้ำหลายๆ ครั้ง จนกว่าคุณจะรู้สึกสงบขึ้น 3. ใช้การพูดคุยกับตนเองในเชิงบวก การพูดเชิงลบกับตัวเอง อาจทำให้ความโกรธนั้นแย่ลงไปอีก ดังนั้นการใช้การพูดคุยกับตัวเองในเชิงบวก เพื่อต่อต้านมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แทนที่จะบอกกับตัวเองว่าฉันจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ ให้ลองพูดว่าฉันจัดการได้ แล้วฉันจะหาวิธีจัดการกับมันเอง 4. พักสมอง เมื่อคุณรู้สึกโกรธ สิ่งสำคัญคือต้องหยุดพักจากสถานการณ์นั้น นี่อาจหมายถึงการออกจากห้องไปเดินเล่น หรือแม้แต่ใช้เวลาไม่กี่นาที เพื่อรวบรวมความคิดของคุณ 5. ใช้การแสดงภาพ การแสดงภาพเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการจัดการความโกรธ ลองหลับตาแล้วนึกภาพสถานที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสงบ จินตนาการว่าตัวเองอยู่ที่นั่น แล้วจดจ่อกับภาพ เสียง และความรู้สึกที่คุณเชื่อมโยงกับสถานที่นั้น 6. ตื่นตัว การออกกำลังกายเป็นวิธีที่ดีในการปลดปล่อยความโกรธและความคับข้องใจ ลองออกไปวิ่ง เล่นโยคะ หรือแม้แต่เดินเร็วๆรอบละแวกบ้านของคุณ 7. เขียนออกมา บางครั้งการเขียนความรู้สึกของคุณออกมาจะช่วยให้คุณประมวลความรู้สึกเหล่านั้น และได้มุมมองใหม่ๆ ลองเขียนจดหมายถึงคนที่คุณโกรธ หรือแม้แต่เขียนบันทึกเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้คุณโกรธดู 8. ฝึกสติ การเจริญสติคือการฝึกให้อยู่กับปัจจุบัน และไม่จมอยู่กับความคิดหรืออารมณ์ด้านลบ ลองทำสมาธิเพื่อช่วยให้คุณจดจ่ออยู่กับปัจจุบันดู 9. ขอความช่วยเหลือจากมืออาชีพ หากความโกรธของคุณก่อให้เกิดปัญหาในชีวิต การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญอาจช่วยได้ นักบำบัดหรือผู้ให้คำปรึกษาสามารถสอนกลไกในการเผชิญกับปัญหาและกลยุทธ์อื่นๆในการจัดการกับความโกรธของคุณได้ 10. ฝึกการให้อภัย การยึดมั่นในความโกรธและความไม่พอใจอาจเป็นพิษได้ ดังนั้นการฝึกให้อภัยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันหมายความว่าอย่าปล่อยให้มันควบคุมความคิดและการกระทำของคุณ สรุปได้ว่าความโกรธเป็นอารมณ์ธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจอ แต่ด้วยการใช้เทคนิคง่ายๆ 10 ข้อนี้คุณจะสามารถควบคุมความโกรธและทำให้ความเป็นอยู่โดยรวมมันดีขึ้นได้ จำเอาไว้ว่าการจัดการความโกรธเป็นกระบวนการและอาจต้องใช้เวลาถึงจะเห็นผล ฝึกฝนเทคนิคเหล่านี้เป็นประจำ และคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในชีวิตของคุณ และเช่นเคย หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใดๆ โปรดฝากไว้ในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง ผมหวังว่าเราจะได้แบ่งปันความคิดเห็นกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำต่อไป นอกจากนี้แล้วช่วยรับชมคลิปอื่นๆของเราด้วย ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ